มึนหัวแล้ว
ไล่ตามอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยใหม่ครับ เดี๋ยวไฟ set up ready go
ไล่ทันคิมไล่ทันจะหนีดิ
หนึ่ง
ไม่ได้หนี
สองสามสี่ห้าปล่อยใหม่ครับ เดี๋ยวไฟ set up ready go กินขอละหนึ่งแต้ม
ยังไม่ยอมมาดิ
เฮ้ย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 ใจเย็น
เดี๋ยวพี่ลื่นแล้วไม่นี่แล้ว เออเอา
เอาฝีมือคิมมาเฮ้ย
ไม่น่ารักษาให้เลยแบบเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าแยกครับเดี๋ยวไฟ set up ready go
ใจเย็นคิมใจเย็น
เรามีเวลาถึงเท่าไหร่
ไฟละสองนาทีมั้ง
หนึ่งนาทีผ่านไปครับ
ไม่ออกสักคะแนนเลย
ออกไป ไปเถอะขอร้อง
ยังยังไม่ออกอีก
สิบวิสุดท้ายครับ
เฮ้ย สักทีหนึ่ง
เดี๋ยวไฟ set up ready go
ตีตื้นมาตีตื้นมา
ไม่เจาะไม่อะไรไม่อะไรทั้งนั้นเลย
ยืดเยื้อ อย่าวิ่งอย่างนั้น หนีออกมา หนีออกหนีออกมาแน่ บอกว่าอย่าวิ่งอย่างนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเขาดูตูดออกมา
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยใหม่ครับเดี๋ยวไฟ set up ready go
คิมคิม
อ้าวอ้าว
เฮ้ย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  ทำมาไวนี่แกเฮ้ยคิมมีท่าไม้ตายป่ะ มีท่าไม้ตาย
มังกรเพลิงน้ำแข็งพิฆาต
ทันแล้วทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยใหม่ครับเกียร์ไฟ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
set up ready go
ห้าวิ
หนึ่งนาทีผ่านไปครับ
ออกไปเถอะ นี่ก็อ่อนเต็มทีแล้วจะโดนหนีบไหมเนี่ย
เฮ้ยมาแนวเซฟไปเลย
อ้าว
เฮ้ย ยอด
โอ้สูสีฮะคู่นี้สูสีฮะ
ขึ้นไปหนึ่งที ขึ้นไปหนึ่งที ขึ้นไปหนึ่งที
โอ้ย ไก่ขี้หนึ่งศูนย์ก่อนฮะ
อย่าไปยอมครับอย่าไปยอมครับอย่าไปยอมครับอย่าให้ดีโก้
ฟีนิกซ์สู้เขาฟีนิกซ์
เอาพี่ข้างไหนเนี่ยเอาหน่อย
อ้าว เฮ้ยมันต้องแบบ
ถ้าดันไปถึงตรงนู้นนะสู้
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ย
สอง
เหยียบเหยียบล้อเหยียบล้อลูกเหยียบล้อ
อ้าวเฮ้ย
หนึ่ง หนึ่ง สอง
เรียบร้อยไอ้เหี้ยล็อกล้อไอ้สัส
สาม ห้าไป
โอ้ย
คุณเปลี่ยนฐานหน้าคุณจบแล้วคุณเปลี่ยนฐานได้นะ
เฮ้ยมือสั่น
ใจเย็นๆคุณคิม
เมื่อกี้แม่งติด ติดหลังเพื่อน
โอ้ย
กลับมาได้อย่างไรเนี่ย นับเลยพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ โอ้ย
เออดักว่ะดักว่ะโอ้ยดิม
เรียบร้อย
ช่วยหน่อยเฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าแยกครับตู้
ไก่เคียศึกไก่คีชิงที่สามฮะ ชิงที่สามฮะ
เหมือนอะไรคุณติดสติ๊กเกอร์
เอาแล้วไล่คนหนึ่งคนหนึ่งรับ
โอ้ยเออเอ้ยเอ้ยหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าแยก
โอ้ยสปินอย่างนี้ หน่าออกเหลือเกิน
ไปเบียดพี่ไปเบียด
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย